สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินคนเดิมเพิ่มเติมคือกิจกรรม ที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะผม ซึ่งกิจกรรมในรอบนี้มาเกี่ยวกับ skin ปืนอัพเวลนั่นเองนะผมซึ่งจะเป็นทางด้านของ skin ปืนอะไร เท่ไหมหล่อไหม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนั่นเองนะแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมช่วยพี่จินกันกดไลค์กด sub กดติดตามกดละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองนะครับผมคลิปนี้พี่ขอสัก สามสิบไลค์แล้วกันนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่นั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมวันนี้กันดีกว่านะผม ไปครับผม นี่เลยนะผมก็คือ skin ปืน เอ็ม หกสิบ ศิลาอาถรรพ์นั่นเองนะผมนี่ซึ่งถ้ามาในรอบนี้หน้าตาแบบโคตรเท่นะผมเป็นแบบดำทมิฬนั่นเองนะผมนี่เวลาถือก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ประมาณนี้โคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรกระเจียวเรืองแสงเฮ้ยไม่ใช่พี่จินนะ กิจกรรมนะผมมาให้น้องๆสุ่มตั้งแต่วันที่สองธันวาไปจนถึงวันที่สี่ธันวา สำหรับคนที่แบบว่ามีพามเวลเจ็ดขึ้นไปนั่นเองนะผมเออสามารถสุ่มก่อน มีสิทธิ์ได้เล่นก่อนก่อนเพื่อนเลยนั่นเองนะผมมาคลิกไปเลยนะผมเข้าไปดูกันว่าภายในตู้จะเป็นยังไง เข้ามาปุ๊บนะผมจะเป็นตู้การันตีแปดทีนั่นเองนะผมก็ประมาณนี้แล้วผมมี skin ปืนแล้วก็อันนี้จะเป็น โทเค็นอีโวกลางนั่นเองนะผมก็ประมาณนี้อื่นก็จะเป็นกล่องต่างๆนานานะโอเคแล้วก็กิจกรรมนี้ใช้กี่เพชรมาเลยนะผมมา รายละเอียดนะผม ครั้งแรกจะเป็นเก้า สิบเก้า สี่เก้า เก้าเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สามสี่เก้า สี่เก้าเก้า และหกเก้าเก้านั่นเองนะผมทั้งหมดกี่เพชร เดี๋ยวพี่จะขึ้นราคาไว้ให้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะผมก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ยี่สิบสอง เพชรหรือว่าประมาณห้าร้อยหกสิบ บาทนั่นเองนะผมสำหรับ skin ปืนอันนี้นั่นเองนะครับผม และก็กฎกติกานะผมเลือกสองสิ่งที่น้องไม่ต้องการพี่ก็ขออนุญาตเอาวันนี้ แล้วก็ อันนี้เอ๊ะมันก็น่าจะอันนี้นะ บางคนแบบว่าอาจจะเอากล่องออกแต่พี่ไม่ออกนะพี่เอาอันนี้ออกเออมา มาดูกันว่าวันนี้ พี่จะได้หรือเปล่า ระหว่างตรงนี้กับตรงนี้เอาตรงนี้ด้วยกันมา มา ครั้งแรกเก้าเพชรนะผม พร้อมหรือยังพร้อมแล้วก็ ไปครับผมมา ฮึบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้แปดโทเค็นว่ะ ครั้งที่สองสิบเก้าจัดไปครับผม เฮ้ยอื้อหือมันเลยโอ้โหแล้วก็เลยไกลด้วยนะ ครั้งที่สามสิบเก้าไปครับผม เรียบร้อยแล้ว โอ้โห มารอบนี้เก้าเก้า ไปครับผม เรียบร้อย รอบนี้หนึ่งเก้าเก้ามา หนึ่งเก้าเก้าอื้อหือ สามสี่เก้าเอาไง ไปต่อหรือพอแค่นี้ ไปครับผม ได้อื้อหือมันโถเอ้ย
กวนตีนขมับแม่ง
รอบนี้ขอละยังไงก็ได้ อย่าเหมา ขอร้อง อย่าเหมาเลยฮึบ โอ้ยไม่เหมา ไม่เหมา สี่เก้าเก้า สุด สุดจัด แล้วก็ครั้งสุดท้ายหกเก้าเก้านะ พี่หมดไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง เพชร โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยนะผมครั้งสุดท้าย เจ็ดร้อย เพชรอ่ะ คิดดู ใครว่าใครสุ่มได้นี่คือ มีร้องอ่ะ <laughs> ไปดูกันดีกว่าผมว่าภายในปืน แต่ละเวลใช้อะไรบ้างนะผม มา เริ่มที่ เวลแรกนะผม เวลแรกก็หน้าตาบ้านๆประมาณนี้ เวลที่สองนะผมจะอัปเกรดสถานะจากความเร็วในการ reload ลบสองนะ ตอนนี้เหลือลบหนึ่งนั่นเองนะผม แล้วก็เวลสามอัปเดตหน้าตาโมเดลใหม่นั่นเองนะผม ประมาณนี้ นี่ ความแตกต่างนะผมระหว่างเวลหนึ่งกับเวลสามประมาณนี้ ต่อไปนะผมเวลที่สี่เวลที่สี่ก็คือเอฟเฟกต์ปะทะประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีอัปเกรดสถานะขึ้นมาก็คืออัตราในการยิงบวกสองนั่นเองนะครับผม นี่ประมาณนี้ แล้วก็เวลต่อไปนะผมเวลที่ห้าแจ้งเตือนการกำจัดศัตรูนั่นเองนะผมเออเหมือนน้องยิงคิวนี้ได้มันก็จะขึ้น ยิงครบสี่คิวก็จะขึ้นแบบเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ประมาณนี้ ต่อไปนะผมจะเป็นเอฟเฟกต์สังหารนั่นเองนะผมประมาณนี้เชดโคตรเท่นะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ ยิงนั่นเองประมาณนี้ แล้วก็จะมีเสียงนะผมเสียงพิเศษ เสียงเดิมจะเป็นแบบนี้ นี่แล้วก็พิเศษนี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะผมเวลที่หกจะมีแอนิเมชันเปลี่ยนปืนนั่นเองนะผมประมาณนี้ มีเอฟเฟกต์ประมาณตรงนี้นะนี่โคตรเท่นะผมแล้วก็มีโมเดลใหม่นะผมเชียดเค โคตรเท่นะผม แล้วก็อันสุดท้ายนะผมปลดล็อกความสามารถเพิ่มเติมก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเมื่อยิง ice wall นั่นเองนะผมก็ยิงแรงขึ้นง่ายๆประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายนะผมเวลเจ็ดจะมีฉายาให้นะ ยอดนักรบ เอ็ม หกสิบ นั่นเองนะผมแล้วก็จะมีโมเดลใหม่ เยส เปิดตัวแบบนี้เลยเหรอ เย็ดเก้โคตรเท่ท่าทางนะผมท่าทางจะเป็นยังไงมาดู ก็เท่นะแต่ว่าเท่น้อยกว่าโมเดล <laughs> ก็เท่ก็เท่อะเออเท่ก็คือเท่อะไปมันสามารถทดลองเล่นได้นะผมมาเดี๋ยวพี่จะพาไปยิงนะผม มา ขออนุญาต สามหกอ่ะนัดละสามสิบหกถ้าเรานั่งอ่ะ ก็สามหกเหมือนกัน หรอ นี่ประมาณนี้ นี่ ถ้าเรายิงหมดตี้มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรม เอ็ม พี หกสิบ นั่นเองน้องไหนเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มมาแล้วหมดกันกี่เพชรหมดกันไปเท่าไหร่ แล้วก็ skin ปืนเท่ไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาขิงพี่หน่อยนะกันโอโอเคน้องคนไหนอยากได้ก็ไปหาจัดหาสุ่มกันได้ หรือว่าอยากให้พี่เติมเพชรให้ก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกันไอเซใหม่สวัสดีครับผม
Finish those deep fried chicken wings from last night. I'm starving.